ตรงที่เราเห็นนี่คือศาลหลักเมือง ของแขวง khammouane นะครับ ตรงที่มีองค์ พญานาค คู่นะครับตรง ราวบันไดเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมกันอีกทีครับ แต่นี่คือเราจะพามาชม หลักเมืองนะครับ นี่ครับก็คือศาลหลักเมืองก่อนของ อำเภอของแขวงท่าแขกนะครับ เอ้ยแขวง khammouane เมืองท่าแขกนะครับอยู่ตรงวัดนา นาโปหรือเปล่าครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับอยู่ตรงริมโขงเลยครับ ก็จะมีคนมาสักการะบูชานี่เยอะนะครับคนนี้น่าจะมาจากฝั่งไทยเรานะครับเนี่ยมาจากบึงกาฬเนี่ยนะครับนี่ นี่ครับศาลหลักเมืองครับ บรรยากาศครับ นี่ คำบูชาของ พญาศรีสัตนคราชครับ สังเกตนะครับ องค์พญานาค มีสองตนนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ นี่ แล้วจะหันหน้า คือหันหน้า ทั้งซ้ายขวาครับคือหันหน้าเข้าในตัวเมืองครับไม่ได้หันหน้า ฝั่งข้างหน้าเราก็เป็นนครพนมครับ นี่ครับบรรยากาศ ด้านล่างครับ เราเรา เดิน ชมใกล้ๆนะครับ นี่เขียดสีเขียว ก็จะประมาณเหมือนสององค์นี้ขึ้น มาจากน้ำนะครับเลื้อยขึ้นมาจากน้ำนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผู้คนฝั่งไทย ฝั่งลาวแขวงอื่นหรือจังหวัดอื่นที่ข้ามมาตรงนี้ก็จะมาสักการะ บูชากันนะครับ บรรยากาศครับ มาสักการะ บูชาได้นะครับ อยู่ตรงริมฝั่งโขงเมือง ท่าแขกนะครับ แขวง khammouane ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ